บิ๊โก่หมอยเฮ้ย
ป้า
มันหมอยจริงๆ
ว้าว
อู้สวยงามมาก อยากให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ต้องเล่นกล้ามทองนะทุกคน
หมอย is the best
Good morning ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังมาฟาร์มของ จะไปถ่ายรีวิว มันเยอะมากตาลายจะเป็นลม ได้มาแล้วทุกคน อยู่ในนั้นเป็นชั่วโมงนะ เอาจริงเลือกนานกว่าเลือกเสื้อผ้าอีก หมดไปเกือบห้าร้อยจ่ายเองล้วนๆ ไป ได้มาเยอะมาก กลับมาแล้วแล้ว อืม นั่นทำอะไรวะเนี่ย
ฉันจะปกป้องเด็กเอง
เออ
โก โก กินเนื้อกะกีโก
เออ
กีโกโกกากี
เออ
อินจัด
ตุ้ย Squid Game นะครับ ใครยังไม่ดูก็ระวัง spoil ด้วย
คำคม Squid Game วันนี้ ถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณไร้ประโยชน์ ให้จำไว้ว่ามันมีตัวละครนี้ด้วย
ยังมีพี่คนนี้อยู่
พี่จะออกเรือไปหาวันพีซเหรอ ซีซั่นสามแล้วพี่
เฮ้ย spoil
อ่ะไม่จะไป เป็ดกูขาดแน่นอน ตัวหนึ่งขา ตัวหนึ่งกัดขา ตัวหนึ่งกัดคอ โล โอ้โห อืมนี่ซื้อก็แบบสิเนาะอ้าวโหเอาเอาอุปสรรคออกให้ก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ สู้แบบยุติธรรม เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โห เป็ดตาย
<laughs> เป็ดไส้ไหลแล้วพอพอพอเดี๋ยวมันกินเข้าไป
เนี่ยมันพอไอ้นี่ปุ๊บมันก็ อ้วน ไม่ไม่ไม่ คนขายใน TikTok บอกว่ากันกัดกัดไงก็ไม่ขาด
กันกัดแต่ไม่กันกระชาก มาที่คอนเทนต์ของเราในวัน เฮ้ย
อะไร อ๋อ อ๋อ
อืม เครื่องแบบเครื่องแบบไปใส่มาด้วย ใส่เครื่องแบบมาด้วย
อยากให้ทุกคนเห็นว่ะลอง
อืม
อยากให้ทุกคนดูที่ประจำของเยแฟง แฟงเป็นหมาที่ติดคนมากเว้ย ทุกครั้งที่เราถ่ายคลิปไม่ว่าจะคลิปยาวคลิปสั้นคลิปอะไร นี่นางที่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
ขออยู่ไกลๆ
เหยียบเด้ เหยียบหน่อยเด้
นี่เราก็เหยียบไป จริงๆอ่ะวันนี้เราไม่ได้วางแผนจะถ่ายคลิปรีวิวของเซเว่นนะ แต่ดันไปเจออันที่พีกอะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องรีบรีวิว
ใช่
วันนี้เราได้ไปตามล่าตามหาของใหม่ของฮิตในเซเว่นกันมาอีกแล้ว
อ่า
เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะ แปด เก้า
เยอะมาก <laughs> ประมาณนั้นครับอัปเดตวันที่ประมาณหนึ่งกรกฎาคมนะ
ค่อนข้างเยอะนะ อี พี เนี้ย
ใช่
เราขอเริ่มต้นด้วยของคาวก่อนละกัน
ได้เลยนั่นก็คือสิ่งนี้ครับทุกคน ไส้กรอกข้าวกระเพราไก่ ราคาสี่สิบสองบาท
ถ้าเขาพูดว่าไส้กรอกข้าวกะเพราไก่แปลว่าข้างในมันต้องมีข้าวด้วยนะ
เฮ้ยมันน่าสนใจมาแต่ต้องไปเวฟก่อนอันนี้เย็นเชียวนี่สามารถลดไข้ได้เลยตอนนี้
พูดเลยว่าใครเคยกินอกไก่จะรู้ว่าอกไก่รสกะเพราอร่อยมาก
เออจริง
เพราะฉะนั้นเราคาดหวังกับอันนี้ว่ามันต้องอร่อย
อุ้ยควันขโมงชงชุยกลิ่นดีมากทุกคนกลิ่นอารมณ์แบบไส้กรอกอีสานอะไรประมาณนี้
ไหนขอดมก่อน
มีความหอมเครื่องเทศนะ
มีกลิ่นกะเพรา
อืม
อ่ะนะ
เอาชิมบัตรเลยชิมบัตรแปดร้อยก็จะตรงนี้ถ้าชิมบัตร สามพันห้าร้อย จะตรงนี้บัตร สามพันห้าร้อย นะครับทุกคน
บัตรสามพันห้าทุกคน
หนึ่งสองสาม อืม
อืม
เนื้อแน่นมากมีข้าวใบกะเพราพริก
วิ มันให้ feel เดียวกับไส้กรอกอีสาน
อืมเครื่องแน่นๆเคี้ยวเพลินๆอร่อยอร่อยเลย
วิอร่อยอ่ะ เผ็ดนะแต่ว่าเป็นเผ็ดที่กำลังกินได้กำลังดี
อืมมีความหวานหวานปลายลิ้นอุ๊ยอร่อยมาก
อันนี้ดีต้องมาลอง
มีสี่ชิ้นนะครับ
แปดจุดเก้าหกห้า
อันแรกคะแนนสูงเลยทีเดียว
เนี่ย
อืมอ่ะทุกคนเรารีวิวอาหารแบบนี้มาเยอะอ่ะก็อยากจะแอบเตือนนิดนึงนะว่าจริงๆแล้วอาหารที่ดีที่สุดคืออาหารปรุงสุกสดใหม่นะครับ
อาหารพวกนี้ เขาเรียกว่า processed food
เออ
processed food จะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นนานๆกินทีนะคะ
บริโภคแต่น้อยนะครับมาไปที่อย่างต่อไปมาที่ของข้าวอีกสักอย่างอันนี้เป็นกุ้งทอดคาราโอเกะ ราคา
ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ เฮ้ออะไร
ห้าห้าไง
มีอัปเดตเพลงใหม่ปะ
อะไรอะ
ก็คาราโอเกะ
คาราโอเกะไม่ใช่คาราโอเกะ
มุกกากมึงด้วย เขาบอกว่ามีวิธีปรุงมีไมโครเวฟหรือว่าจะทอดในหม้อทอดก็ได้หรือทอดน้ำมันเลยก็ได้
อืม เฮ้ยแต่กล่องเขาบอกว่ากรอบอร่อยแค่เข้าไมโครเวฟเลยนะ
จะลองเหรอฉันว่ามันเหี่ยวนะแต่ว่าถ้าเอา
อืม
play safe ก็ทอดในหม้อทอด
อ่ะได้หม้อทอด
ไป สรุปมันมีเพลงอะไรบ้าง
คาราโอเกะไม่ใช่คาราโอเกะ อ่ะก่อนเวฟไหนดูซิหน้าตาเป็นไง
อุ้ยมันเป็นตัวจริงด้วยอ่ะ
ทั้งตัวเลยมาเดี๋ยวเข้าหม้อทอดแล้วกัน อื
โอ้
อ
ยดูดีมากอ่ะ
อันนี้กรอบๆไปทุกคนเพราะว่าเข้าหม้อทอด
นี่นี่นี่เรามาถูกันให้ทุกคนฟังในบัตรแปดร้อยแปดพัน
โอ้
หนึ่งสอง
อืม ข้างในยังมีเนื้อแบบเด้งๆให้เคี้ยว อืมนี่ข้างในยังมีเนื้อเด้งๆให้ให้เคี้ยวอยู่
อันนี้คือกินได้ทั้งตัวเลยถูกไหม
ใช่กินได้ทั้งหัวและทั้งตัวและทั้งหาง อืม
Not bad เลยแม่แล้ว
คือแป้งทอดข้างนอกอ่ะกรุบกรอบสไตล์แป้งคาราเกะเหมือนเวลาเรากินไก่คาราเกะอะ
อุ๊ย
รสชาติใช้ได้นะ
ทุกคนต้องไปลอง หยุดไม่ได้อ่ะ
คือกินเป็น snack ได้โอเคเลยอ่ะโอเคแต่ถามว่ากุ้งอ่ะมันสดขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่อ่ะแต่พอได้แต่พอได้อันนี้ดีให้ เจ็ดจุดแปดสามเก้า เลย
กินแก้อยากได้
ได้น้ำกินได้ทั้งตัวชอบ
อืม
อืม
รสชาติดีเลยนะไม่ได้เค็มเกินไป
อืม แล้วก็ไม่ได้อมน้ำมันด้วยที่สำคัญใช้ได้โอเค
ผ่าน
ทานเลย
หมดและของคาว
มีสองอัน
โอเคขอไปเคลียร์มือก่อนนะ
ไป อันต่อไปชื่อน่าสนใจมากแซนด์วิชไส้บิ๊โก่หมอยโอ๊ย
ว้า
มันหมอยจริงๆอ่ะอ่านอ่ะ
บิ๊กโก
ฮามอย
หอมอ้อย
<laughs> ผมอ้อยอ่ะมันมันคือ
เออมันคือบิ๊กโกหมอยจริงๆด้วยว่ะเขาบอกว่ามันเป็นขนมถิ่นภูเก็ตอ่ะใครเคยกินคอมเมนต์มาบอกหน่อยหรือว่าชาวภูเก็ตคนใต้คนใต้มาบอกหน่อยมันคืออะไรทำไมชื่อมันเป็นอย่างนี้
เอ่อ
<laughs> วิหอมประเด็นน่ะ
อุ้ย
มันจะต้องเอาไปเข้าเครื่องทำแซนด์วิชนะทุกคน
อ่ะใช่นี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 ่
เดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบธรรมดาแล้วกัน
อืมได้
ตัวแป้งจากที่ดูตรงนี้มันมันเหมือนแป้งครัวซองเนี่ยตัวแป้งมันดูเหมือนแป้งครัวซองมากเลยทุกคน
เอองั้นเตาอบแล้วกัน
เอาไปไปเข้าเตาอบ
ไป
บิ๊โกมอย บิ๊โกมอย
บิ๊โก
บิ๊โกมอยมันต้องออกเสียงเน้นคำไหนวะบิ๊โกมอยอย่า
บิ๊ หมอย
บิ๊โกมอยเลย
บิ๊โกหมอย
<laughs> ล็อกบนแพ็กเกจมันก็เขียนบอกอยู่นะ เขาบอกว่าบิ๊โก้แปลว่าข้าวเหนียวหมอยแปลว่าต้ม
ว่า อ๋อ
รวมกันแล้วจึงได้เป็นชื่อพื้นเมืองของข้าวเหนียวเปียกดำ
อืม
เห็นไหมไม่รู้จักอ่านคนไทยอ่านให้ครบหนึ่งบรรทัดหน่อยเซ
อืม
อืมฟังดูดีหาแล้วนะ พึบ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 ดูสิอุ้ย
อุ้ย อืมไส้น่ากินมากน่าจะเป็นข้าวเหนียวกับมะพร้าวอ่อนปะ
เออเอามาลองกัน รู้แล้วขาวๆเนี่ยมันคือครีมกะทิอัญชันส่วนดำๆเป็นข้าวเหนียวดำว้าวอะ
ว้าว
พร้อมไหมยัง
บิ๊โกหมอยอะไร
ค่ะหมอยก็หมอย
ก็บิ๊โกหมอยไงเออไส้
<laughs> ค่ะเราจะมากินบิ๊โก่หมอยกันค่ะที่ไม่ใช่เส้นน่ะหนึ่งสอง อืม
อืม
อืมอืมมีความอัญชันจริงด้วยมันฟ้า
อร่อยนะ
อุ้ยเข้ากันน่ะ
หวานกำลังดีเข้ากับแป้งแซนด์วิชที่เป็นครัวซองมาก
แต่อร่อย
ๆอืมดูไส้เขาดิไส้เขาดีมาก อืม
อืมข้าวเหนียวมีอะไรเป็นเม็ดๆด้วย
อ๋อมะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
รสชาติดีเลยโอ้เป็นขนมที่แบบ สไตล์ขนมไทยทุกคน เฮ้ยยังกินไม่หยุดเลย
เก้าจุดหนึ่งสองสาม
เฮ้ย บิ๊กโอหมอยมาแรงสุดเลยครับตอนนี้ เก้าจุดหนึ่งสองสามอืม
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
หมดแล้วเนี่ย
ทุกคนถ้าเกิดว่านึกไม่ออกคล้ายๆอารมณ์ขนมบ้าบิ่น
เหมือนแซนด์วิชครัวซองที่ข้างในเป็นไส้แบบเหมือนขนมบ้าบิ่นอย่างนั้นนะ
อืมอ่ะมีอีกเยอะมากเดี๋ยวไปดูอย่างต่อไป
วันนี้ต้องไป cardio
แพนเค้กครีมสตรอเบอรี่สามสิบเก้าบาท
โอ้
คือ แพนเค้กอ่ะ
เป็นแพนเค้กครีมสามชั้นสามชั้นเลยนะ
อุ้ยนี่ สามชั้นเลยน่าจะเป็นครีมสตรอเบอรี่นะเพราะเห็นมีสีชมพูนิดนึง
เดี๋ยวจะหั่นเปิดให้ดู วิมีความชมพูจริงด้วย ว้าว
อู้สวยงามมาก
นี่มีความแยมสตรอเบอรี่มาล็อกอ่ำมะอ่ำมะอ่ำว้าว
อืม มันไม่ค่อยแพนเค้กขนาดนั้นอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
ไหนลองชิมหน่อยสิ
ยกครีมก็หวานหวานมีความหอมสตรอเบอรี่แต่ว่า ยังรู้สึกว่าไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย
แก้ขัดสำหรับคนอยากกินแพนเค้กได้แต่ว่าตัวแพนเค้กอ่ะ มันยังไม่หอมเนยเนาะ
เออไม่หอมเนยใช่ไม่หอมเนยแล้วก็แบบความแป้งแพนเค้กที่มันจะมีความแบบแน่นๆอ่ะมันขาดหายไป
มัน cakey ไปหน่อยอ่ะ
ใช่
แป้งแพนเค้กมันแบบมันจะมีความแน่นข้างนอกนุ่มข้างในนิดนึงความแบนๆแน่นๆของมันแล้วก็หอมเนยอ่ะ
อืม ขอให้แค่ หกจุดแปดเจ็ดเจ็ด แล้วกัน
เห็นด้วยใช่ไหมจิ้งจก
อีจอก อันต่อไปพุดดิ้งชาไทยยี่สิบห้าบาท
อันเนี้ยจริงๆอ่ะเช้งเห็นมาพักหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้หยิบสักที
พุดดิ้งแบบนี้มันมีหลายรสมากนะครับแกะยากด้วย
โอ้
อู้ อ่า อ่า หมาหลับ
นอน นอนตากแอร์ตรงนั้นนะแอร์ลงฉ่ำๆเลย
ตักแอร์ขนปลิวเลย
มาอุ๊ยหอม หอมชาไทยมากค่ะ
เดี๋ยวลองตักดูซิว่าพุดดิ้งเขาเป็นยังไงบ้าง
ว้าวพุดดิ้งชาไทยชิ้นโต
อืม
แล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกอันอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดึงดึงเออแล้วก็มีแบบเหมือนวุ้นที่เป็นแบบใส
เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาล็อกพุดดิ้ง ยุบ
ๆอือหือ
อ่ะเอาไอตัววุ้นๆเหลี่ยมๆไปด้วยอยากรู้มันคืออะไร
กินง่ายคล่องคอหอมชาอุ๊ยอันนี้เคี้ยวหนึบหนับอืมมันอารมณ์คล้ายๆเฉาก๊วยอันเนี้ย
อุ้ยหอมชาไทยมากเลยอะ
คล่องคอมากสดชื่น
ชิมน้ำชิมน้ำ หวานกำลังดีไม่หวานมาก
อ่ะที่สำคัญไม่หวานเลี่ยนหอมชาไทยมาก
โอเคเลยนะถ้าใครอยากได้ความแบบ texture เพิ่มนิดนึงก็เอาน้ำแข็งฟาดลงไปได้
อืมเหลือไปราดน้ำแข็งใสยังได้เลยนะ
เอออุ้ยน้ำแข็ง feel บิงซูอย่างเงี้ยแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บแน่นอนอันนี้ให้เท่าไหร่ดี
เจ็ดจุดห้าสี่สาม
อืมถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีกำลังอร่อยง่ายราคาไม่แพง
ไปต่อ
ไป
อันต่อมาฉันขอเป็นตัวแทนของชาว mint lover นี่ mint choco pie แกมันเป็น choco pie mint หน้าตาน่ารักมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในราคาเท่าไหร่หรอ
อันนี้ราคา สามสิบห้า บาท เออคือหน้าตามันมีความงงงวยเล็กน้อย มันจะเป็นคุกกี้หรือมันจะเป็นมักกะลองก็ยังลังเลอยู่
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ
อืม รางวัลประกวดอะไรดี คนตะกะชนะเลิศ อุ้ย
หน้าตาดูดี
มี sparkle สายรุ้งข้างบนด้วยนะครับ ไม่แก้หน่อยเหรอ sparkle สายรุ้ง
sprinkle
sparkle น่าจะเป็นยาสีฟันนะครับทุกคน อุ้ยแล้วอุ้ยโอ้โหครีมเขาแบบว่า นี่ครีมเขากำลังอ่อนตัวเลยทุกคน เพราะว่ามันออกไปจากตู้เย็นนานแล้วนะครับ นี่
บิเลยไหมล่ะ บิเลยไหมล่ะ
บีชิมครีมจุ่มนมจะดีเหรอ
มาทุกคน
อืม
มาดูไปด้วยกัน ไม่ปังก็พังไปเลย
น่าจะพังนะ
เอาอีอีนี่ออกไป หรือว่าเราจะหั่นมือ
อืม
อืม อืม อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว section จะประมาณนี้ ดูดีอยู่นะ
น่ากิน น่ากิน
อ่ะปอนปอนยื่นหน้าเข้ามา หนึ่ง สอง ง่ำ <laughs> ครีมแตกมาก
อืม อืมยาสีฟัน
อืม
แป้งข้างบนเป็นอารมณ์แบบกึ่งกึ่งคุกกี้กึ่งกึ่งบราวนี่
อืม ตัวแป้งข้างบนอะเข้มข้นช็อกโกแลตแบบขมระดับหนึ่งเลยนะ
อืม อ่า
แต่ฉันแอบไม่ค่อยชอบตัวครีม
มิ้นท์ใช่ไหม
มิ้นท์อะตัวครีมมันเป็นครีมแบบครีมเลี่ยนๆแบบ มัน feel เหมือน buttercream ที่แต่งหน้าเค้กที่มันเลี่ยนๆอะ
อ่าใช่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 
มันไม่ค่อยมีรสชาติแล้วมันมีกลิ่นมิ้นท์แบบเป็นผีมิ้นท์อะ
<laughs> เออ
ขนาดทาส mint lover ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจอะ
เออ ให้แค่พอใช้แล้วกันนะครับ อันนี้เอาไปประมาณแบบ หกจุดแปดแปดหก พอได้พอได้แต่ยังไม่ประทับใจพูดตรงๆ อันนี้ ผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วกัน อันไหนชอบเราจะอยู่กับมันนานหน่อยนะครับ ทุกคนสังเกตได้ง่ายๆ ต่อไป อันต่อไปเป็นเค้ก two-tone กลิ่นพีชราคา ยี่สิบเก้า บาท จริงๆมีอีกรสหนึ่งนะรสกาแฟแต่ไม่หมด
จริงๆฉันอยากชิมรสกาแฟมากเพราะว่าฉันไม่ชอบกินกาแฟกินขนมรสกาแฟไง
นี่ อุ๊ย ตัวเค้กน่ารักมาก นี่ทุกคน อืม มีความเป็น layer cake นะครับ
หยิบแยกออกมาสิฉันว่ามันคือสองอันล็อก อุ้ยมีความยืดยืดสามสี่ป้ายอ๋อต้องเคี้ยวไปสักพักถึงจะได้กลิ่นพีช
แห้งพอมาก <laughs> อืมฉันรู้ อ่ะ ซดไปก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
เหมือนอะไรปะเหมือนหนมสาลี่อ่ะ
เออ คล้ายๆ คล้ายๆขนมสาลี่เลย
ที่เวลาไหว้พระไหว้เจ้าแล้วจะมีอ่ะที่เอามาไหว้เจ้ามันจะมีหนมสาลี่สีชมพูอ่ะ
อืม
ก็ถือว่ามีกลิ่นพีชแต่มันก็ไม่ได้เยอะแก๊งเดียวกับไอ้มิ้นท์ช็อกโกแลตเมื่อกี้เลยอ่ะ
อืม
กลิ่นพีชมาเป็นแบบแค่เนี้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อ่า ก็โอเคพอใช้นะครับ ไม่ได้ประทับใจอะไรมากมาย
ดูจากปริมาณที่เรากินแล้วทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการคิดนะคะ
พอ คือบางลองดูเองก่อน บางคนอาจจะชอบก็ได้
หกจุดศูนย์หนึ่งแปดค่ะ
เฮ้ยโอ้น้อยจังเลยนะ
มันแห้งคอมากเลยอ่ะ
คือข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยคือมันแห้งคอมากถ้ากินกับชาหรือกาแฟอะไรเนี่ยอ่าจะช่วยได้อันต่อไปเราคาดหวังมากว่ามันจะแบบดีอันต่อไปสี่สิบห้าบาทเป็นช็อกโกแลตมัดเค้กข้างหลังคุณนะครับ
ข้างหลังคุณ
ก็ช็อกโกแลต after you ไง
After you แบรนด์ดังๆที่เราชอบไปกินฮันนี่โทสกันน่ะล่ะ
อ่า ใช่มัดนี่แบบว่าโคลนนะช็อกโกแลตมัดแบบเหมือนแบบนี่
ภาพที่จินตนาการไว้คือมันต้องช็อกโกแลตเยิ้มๆเหมือนโคลนช็อกโกแลตจุกๆไหนดูซิว่า imagination กับ
อู้
reality จะเป็นยังไง
อู้ มันก็ดูฉ่ำว้าวอยู่นะ อุ้ยทำไมมันต้องมีร่องว่างตรงกลางนั้นด้วยอ่ะ
แต่ฉันแอบประทับใจความเงา glossy แวบๆอะ
ใช่ใช่เงามาก
ลองตักนะ
ตักเลย
มันสู้มือ
สู้มือว่ะ
ว้าว
อุ้ย
เรื่องช็อกโกแลตฉันอาจจะไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ให้ตัวกินช็อกโกแลตดีกว่า ยื่นหน้ามายื่นหน้ามาใกล้ๆอ่าบอกโอ๊ยเบี้ยว
กูว่า อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อ่าไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อ่าโอ๊ยตายค่ะ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อย่าให้มีครั้งที่สี่ <laughs> พอแล้ว ไม่ต้องเกลียดอ่ะ อืมเข้มข้น หวานมันหอมช็อกโกแลตอืม
ว้ายช็อกโกแลตดีอะ
อร่อยเลยอร่อยเลยอันนี้ อร่อยอร่อย
มันหนึบหนึบเนาะ คือมันไม่ได้ร่วนนะมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบชุ่มฉ่ำมากเลยอะ
เนี่ย แป้งเค้กคือไม่มีความแห้งไม่มีความฝืดเลยคือชุ่มฉ่ำมากแล้วก็ช็อกโกแลตแบบ chewy มาก
แล้วไอ้ตัวมัดช็อกโกแลตที่มันเคลือบข้างบนอะมันไม่ได้เหลวเป็นโจ๊กนะทุกคนมันมีความเหนียวหนึบ
อืม มันเป็น fudge ช็อกโกแลตทุกคน
ฟัดอะ
ข้นหนืดมาก
ข้นมากแล้วก็ไม่ได้หวานตัดขา
ถ้าช็อกโกแลตควรไปโดนจริงๆอันนี้ให้ แปดจุดห้าห้าห้า เลย สิ
เอออันอันที่ได้เยอะสุดอันไหนวะกูลืมไปหมดเลย
บิ๊กโกหมอยไง
อ๋อหมอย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 ได้เก้า
หมอยแต่
something ใช่ไหม
ใช่แต่ขอให้หมอยเยอะกว่า
อ้าวหมอยเยอะกว่าอันนี้ใช่
อืมป่ะเดี๋ยวเราไปโกนหนวดแป๊บนึงครับเหลืออีกอันหนึ่งทุกคน
อันสุดท้ายพูดเลยว่าคาดหวังนะคะ
ใช่นาทีนี้ไม่มีอะไรร้อนแรงไปกว่าชาเย็นอีกแล้ว ขนมปังชาไทย
แค่ชื่ออ่ะมันก็น่ากินแล้วเขาจะใช่ไหมเขาบอกว่าเป็นชาเย็น soft bun วิมันต้องใช้ช้อนหรอก
อันนี้สามสิบห้าบาท
Wait a second
อืม อ่ะรางวัลแม่หมาดีเด่นเอาไป
ใจมาก ดูดีมากอย่างซิกแพค
เราไม่ต้องเล่นกล้ามทองนะทุกคน
ดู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 
<laughs> อุ้ย
อุ้ยหนึ่งแพ็คมาแล้วค่ะวันแพ็ค
อืม
หน้าตาดูดีมาล็อก
เจ้าปาเจอึฮะ หนึ่งก็เฮ้เมาน้ำตาล
อ้ำอืม
อืม
ทำไมยังไงมาขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอืมทุกคน ขนมปังเหนียวนุ่มมาก หน้าชาไทยก็แบบละลายในปาก หอมชาไทย อร่อย
ชาไทยมันมีความขมๆด้วยนะ
อืม ขนมปังดีมาก
ขนมปังนุ่มนิ่มมาก
อืม
เนื้อสัมผัสของชาไทยมันมีความหนึบหนึบเหนียวเหนียวคล้ายๆช็อกโกแลตฝัด
อ่า
แต่ก็ไม่ได้หนึบขนาดนั้นนะ
อืม
มันอยู่ตรงกลางระหว่างสังขยาเหลวๆกับช็อกโกแลตฝัดอ่ะ
ใช่ ชาไทยมีความเข้มข้นกำลังดี เข้ากันมากๆ
ระหว่างอันนี้กับหมอยอ่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรมาแทรกใจเรากับหมอยได้
วันนี้ไม่มีใครล้มหมอยได้ หมอย is the best
อันนี้ขอให้ แปดจุดแปดแปดเก้า ผู้ชนะในคลิปนี้ของเรา
บิ๊โก่หมอยแซนวิช
ครับ
นี่
ทุกคนเราไม่ได้พูดคำหยาบหรือว่าสถุนอะไรลามกอะไรแต่อย่างใด
เราเรียกชื่อเขาจริงๆเขาชื่อบิ๊โก่หมอยโอเคไหมไม่ใช่หมอยที่เป็นเส้น
ใช่ อันนี้เป็นหมอยของกินนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอยที่เป็นสร้อย
สับ
อ่า
สับใหม่วันละคำทุกคนเราเรียนรู้ไปพร้อมกันว่าหมอยแปลว่าต้ม
อ่า
นั่นแหละทุกคนนะทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราตามล่าตามหาของเด็ดเซเว่นหรือของเด็ดที่อื่นมารีวิวกันอีกนะคะ
ใช่ครับ อ่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็คอยติดตามรับชมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปนี้น่าจะลง วันเสาร์เหมือนเดิมใช่ไหมแปลว่าทุกคนน่าจะเห็นคลิปสั้นคลิป
ใช่
short ที่เรากระโดดสควิดเกมกันไปแล้ว
อ่า
ผมขอแก้มือผมว่าผมกระโดดได้
ได้สิ ได้สิ อืม
หนึ่งสอง นี่ไงฉันว่าฉันทำได้
กู
กู
แกโอ้
อีกีกะกะกีกู
แกบ้าเจ โอ้
อีกีกูกูกีกู
แกบ้าเจเออ เออ
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
กระโดดสูงขึ้นมาประมาณสามเซน
วายภาพหายากปกติแฟรงค์ไม่ยอมให้อุ้มดูดิมันเก่งขดขาไปหมด แฟรงค์ทำไมเก่งขนาดนี้ลูก อ่ะไหนโกโก้กับกับแฟรงค์เร็ว
ก็
โก้
แก
อ๋อ นานๆทีจะถูกอุ้ม
<laughs>